สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนี่ มันคือออกใหม่นะคะ มันคือมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นเรียบ กลิ่นคาโบนาร่าพาร์เมซานของเลนะคะรสคาโบนาร่าพาร์เมซานนี่เลย ยี่ห้อนี้เลยนะคะ หน้าซองก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ข้างในจะเป็นยังไง แกะเลยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แกะเลยนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูแผ่นนะ แผ่นเรียบ นี่ เห็นไหมคะ แผ่นเลก็จะเป็นแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราชิมเลยนะคะอืมกลิ่นคาโบนาร่าแต่ก็ไม่ค่อยเหมือนนะคะ แต่ว่าก็ได้อยู่อร่อยใช้ได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยอร่อยสุดเลยค่ะอืมเรามีรสคาโบนาร่ามาแล้วค่ะ อร่อยมากๆมันเป็นสปาเกตตี้ด้วยคาโบนาร่าอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เลยหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคา สามสิบสอง บาทนะคะ เซเว่นนะเพิ่งออกใหม่มาเลย บ๊ายบาย